ว้าวลมหนาวมาแล้วครับนะ วันนี้น้าเล็กพามา เดินชม ดอกไม้นะยามเช้ากันนะชมบรรยากาศก่อนที่จะไปทำงานกันนะ ตักตวงเอาความสดชื่นก่อนที่จะไป ลุยงานกันนะ นี่คือดอก ลีลาวดีนะ หรือว่าดอกลั่นทมนั่นเองนะ สวยงามฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ กับผมบรรยากาศหน้าหนาวนะ แสงอาทิตย์กำลังจะ โผล่พ้นยอดไม้นะ อากาศกำลังดีฮะนะ อากาศสบายสบายนะ ลมหนาวมาละ เช้าเช้านะเล็กก็พามาเดินชมธรรมชาติกันนะก่อนที่จะไปทำงาน นี่ นี่คือต้นลีลาวดีนะ ใครที่ที่คิดจะปลูกต้นลีลาวดีต้อง ตระหนัก ดูให้ดีนะว่าต้องขยันเหมือนกันนะเวลาใบเขา ออกเต็มต้นเนี่ยก็สวยงามเหมือนกันเป็นเขียวเต็มต้นเลยนะ แต่ พอเขาจะออกดอกเขาจะทิ้งใบร่วงเพราะฉะนั้นเราต้องเนี่ย ต้องขยันเก็บนะ เห็นไหมฮะ เนี่ย ใบเต็มไปหมดเลย พอทิ้งใบนะ ลำต้นเขาก็จะ เป็นแบบนี้นะกิ่งก็จะเป็นแบบนี้นี่ เห็นไหมฮะ มีแต่กิ่งก้านสาขาเต็มไปหมดเนี่ยไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะเริ่มทยอยกันออกดอกนะ แทบทุก ทุกปลายยอดเนี่ย ออกหมดนะฮะนี่ วันนี้กำลังเริ่มออกนะยังไม่เยอะนะแต่ว่า มีดอกให้ชมนะแล้วก็เก็บมาฝากกันยามเช้านะเห็นสวยๆงามๆนะ ก่อนที่จะเริ่มงานก็ มาสัมผัสกันหน่อยนะ รับลมหนาวกันหน่อยนี่ดอกสวยๆมาชมกัน มาดมกลิ่นหอมๆนะแล้วก็ดมให้ดูแล้วว่าหอมมาก เนี่ยดอกเขาสวยนะฮะ เนี่ยดูใกล้ๆเลย ดอกนี้ออกสี ขาวๆปนเหลืองนะ สวยฮะสวยงามนะ เดิมทีเราจะเรียกกันว่าดอกลั่นทมเพราะฉะนั้นดอกลั่นทมเนี่ยมันหมายถึงความทุกข์ระทมนะก็เลยเกิดเป็นไม้ที่ไม่นิยมปลูกกันในบ้านนะ ต่อมา เมื่อไวๆนี้ได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็นดอกลีลาวดีนะ โอ้โหพอเปลี่ยนชื่อเป็นดอกลีลาวดีแล้วมันก็ชื่อเพราะนะ ดอกก็หอมดอกก็งามนะ คนก็นิยมเอามาปลูก นะทั้งในบ้านและสถานที่ราชการนะ โรงพยาบาลเรามีเยอะปลูกไว้เยอะฮะนะ นี่ น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเห็นไหมดอกสวยๆเลยเนี่ย มีหลากสีฮะนะ สีแดงสีส้มสีชมพูสี ขาวสีเหลืองนะ โรงพยาบาลเรามีแทบทุกสีฮะเดี๋ยวน้าเล็กจะ พาชมเรื่อยๆฮะช่วงนี้เดี๋ยว ออกดอกกันเยอะเดี๋ยวจะ พาทยอยชมนะ สีสวยงามๆตอนนี้ยังดอกไม่เยอะเพราะฉะนั้น เนี่ยชมกิ่งก้านสาขาที่สวยงามของเขาไปก่อน เห็นไหมฮะ สวยงามจริง ถ้าเวลาดอกเขาออกเต็มต้นโอ้โหมัน สะพรั่งเลยนะฮะนะ ก็คงอีกประมาณสักสัปดาห์ ก็ถือว่าเป็น จุด แลนด์มาร์คในการถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะสวยงามฮะตรงนี้เพราะเป็นพื้นที่โล่งและมีต้นเดียวด้วย อ่ะครับผมเช้านี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมอย่าลืมกดติดตามน้าเล็กนะครับสวัสดีครับ